สวัสดีครับ วันนี้มอคค่าออกมาเที่ยวนอกบ้านครับผม อากาศเย็นๆครับ
จัสมินอะอ๋อ
<laughs> จัสมินด้วยนุ่น <laughs> มินหลบอยู่ตรงนั้นแหละลูก
อ่ะมาเข้าไปไหน
<laughs> เป็นยังไงบ้าง อากาศหน้าหนาวนะลูก
บอส
อืม อืม โอเค ให้เขาค่อยๆวิ่งหนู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 ขยับออกมาให้น้อง ให้น้องเขาไปเขาจะทำยังไงต่อไป <laughs> คือเขายังใหม่ไง แบบเขาไม่รู้ หนูไม่ต้องไปไล่น้องหรอก
ก็ไม่ได้ไล่ก็แค่มาดู
เออ
ก็แค่มาจอบบ้างไงสม
คือเราเลี้ยงอยู่ในบ้านเนาะทุกคน คือเขาไม่ไม่เคยออกมานอกบ้านนะเห็นเขาจะกินหญ้าเห็นปะเขาก็ต้องการอิสระแบบ
กิน
คือโลกใบเนี้ย มันมีธรรมชาติใช่ไหมมีลม
เออ
มีฝน มีต้นไม้อย่างเงี้ย
แล้วยืนทำอะไร
ก็ไม่ใช่มีแต่แบบโซฟา
ไอ้จะเพียงจะอะไร ไม่จะไหว
และอาหารในบ้านเนาะอืมก็เหมือนเรานี่แหละ
ไม่จะไหว
เราก็อยากไปเที่ยว
จะช่วยกับบอกกันจะมีกับบอกกันชอบกินหญ้า
อืม น้องดู
ชอบกินผัก
<laughs> เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เขาจะ เขาจะกิน กินพวกเนี้ยมันรักษาโรคนะ มันเป็นยารักษาโรคเขาจะรู้ไงว่าไหนอ่ะ กินได้กินไม่ได้เขาจะรู้ของเขาเอง
อีกสองวันมาตาย
ไม่หรอก ดูสิ เดี๋ยวมันนี้จะต้องเอาแบบเอาหญ้ามาปลูกใส่กระถางไว้แล้วก็ยกไปไว้ในบ้าน
อ๋อก็น้องไง
ไม่พอ มันมันไม่อืม
ไม่พออ๋อก็ยกอันนี้ไป
ก็คือนั่นน่ะ อันนี้มัน มันมีไม่เยอะหญ้าที่นู่นน่ะหญ้า
นี่ไง เนี่ย
อันนี้ อันนี้อาจจะเป็นพิษนะ
อ้าวแล้วเอาไหนเรา
อ่า ที่เป็นหญ้าไง อันนี้เป็น เป็นหญ้าคนละแบบคนละพันธุ์
อ้าวจะมาค่ายไปไหนหรอ
อืม เห็นไหม
จัสมินอะนอนนี่เลยนะ
นอนตรงไหน
เอ่อข้างหน้านั่นนะข้างหน้าบ้านนั่นนะ
เหรอ
คือผมให้เขาออกไปใช่ไหมทีเนี้ยเขาก็ลากออกไปเลย
เหรอ
เออ
แต่หนูไม่ได้ ไม่ได้มัดเขาใช่ไหม อย่าเข้าไปนะลูก อย่าเข้าไปนะ
ไม่ได้ว่า
จัสมิน ออกมา จัสมิน come out come out จัสมิน ดูสิว่าใครทำอะไร คือเขาก็รู้แหละว่าเป็นบ้านของเขา แต่ทีนี้แบบเป็น
นั่งอยู่ตรงนี้
อืม นั่งตรงไหนก็ได้ หนูไปเอาบอลมาเล่นปะ บอลมาเล่น
ไม่เดี๋ยวเขากลัว
กลัวใช่ไหม อืม
บ้านผมผมให้เขาออกมาวันนั้นอ่ะแล้วผมออกมาเล่นบอลอ่ะ
กลัวใช่ไหม
เขาวิ่งวิ่งเข้าบ้านเลยเหรอ
อ๋อเหรอ มอคค่าครับ จัสมิน กินอะไรลูก นี่ไง มันกินอย่างนี้แล้ว นี่ อันนี้ใบกะเพรา เฮ้ย นี่ค่ะเห็นยังลูก ไปไหนแล้วมอคค่าไปไหนแล้ว
นั่นอ่ะ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวต้องไปดักหน้า
เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ จัสมิน ไม่ ไม่เข้าไปนะลูก ไม่เข้าไปนะ not go not go inside not go เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เข้าบ้านแล้ว
อ่ะ
เข้าบ้าน เออ
ไม่ได้ทำอะไรมาค่ะ
เออ
อ้าว
เออ หนูไม่ต้องไปวิ่งไล่เขา นั่งอยู่เฉยๆแค่มองเออโอเค
ไม่ได้วิ่งเลยแค่แค่วิ่งเข้าบ้านผมจะวิ่ง
เก่งมากเลย <laughs> เก่งมากเลยลูก นั่นแน่ นั่นแน่ เออ เอาออกไปเล่นคนไปลูกไปเลย
อืม
ไปเล่นเบาๆนะ หนูไม่ต้องเตะ ไปเก็บอันนี้ให้มันไม่ก่อน เก็บอันนี้มันมันเหี่ยวแล้ว เก็บไปไปเข้าตู้เย็นไปแล้วบักนาวเลยแล้วบักนาวเหี่ยวมันบ่ว่าเขาบ่ได้เก็บไปใส่ตู้เย็นมัน
โอเค
เออ เก็บเก็บเก็บมะนาว เออ เก็บใส่กระเป๋าไป
เออ
อืม
มันก็ขยับมาแต่กลัว
บิดจังสินะ บิดจะไปดึงสันบิด เออ บิดหัก บิดจังสินะ บิดอย่างงี้ เออ บิดอย่างงี้ ไม่ใช่หมุน บิด โอ้ย เก็บมะนาวเก็บมาเป็น <laughs> จัสมินไปช่วยพี่เขาเก็บมะนาวลูก
เกี่ยวไง
<laughs>
หมุน
เออเด็ด
ร้อย
เออ น่ะ ใส่กระเป๋าไว้ เออ วางมาก็ได้
หมุน
เห็น เห็นแมวบ้านคนอื่นเขาอะ เขาก็ปล่อยออกมากิน
แต่เขาปล่อยมา
อืม ปล่อยออกมา
ตอนวันนั้นอ่ะผมจะไปเข้า
อืม
จะไปโรงเรียนอ่ะ
อืม
ผมเห็นแมวตัวใหญ่ชอบมาฆ่าหนุน
เออ ใช่
ออกมา แล้วตามผมมาถึงโรงเรียนอ่ะ
ใช่ อืม
ก็ไม่รู้ว่าทำไม
อร่อยไหมลูก นี่แน่ เก่งจังเลย จัสมิน กระโดดกินหญ้าเก่งจังเลยลูก คนเก่งของมามิ เออ ไม่วิ่งหนี โอเคแหละ แต่ถ้าเข้าไปในข้างล่างเนี่ย ตรงระเบียงเนี่ย
มีน
จับตัวไม่ได้แน่ๆ
ทำอะไร อะไรวะ
กินหญ้า
มาข้ามาแล้ว มาข้ามาเร็วมาแล้ว
พี่มอคค่า ขี้กลัวนู่น นู่น โอเค มอคค่าครับ
ไม่ไม่จริงๆอ่ะเขาไม่ขี้กลัวตอนแรกๆเขาไม่ขี้กลัวเพราะว่า
อืม
มีมีแต่คนเล่นกับเขา
ใช่โอเค
ทีเนี้ย มีคนเล่นกับจัสมิน
อืมแจสมินไม่เข้าไปนะ no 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 no
พอจัสมินมามีคนเล่นกับจัสมิน
แจสมิน
มาก็เลยงอน
ออกมาเร็ว
อ่ะ
แจสมิน แจสมินเอาไปเก็บก่อนเลย
ออกมาแล้ว
แจสมินออกมา ออกมา ออกมาลูก มันน่ากลัวข้าง ข้างล่างอ่ะ มันน่ากลัวเฮ้ย
ไปมาแล้ว
อาจจะมีแมลงที่กัดหนูได้
อ้าวมาแล้ว
โอเค
ฟังความใหญ่ฟังความใหญ่
อ่ะ พอแล้วกลับเข้าบ้านเร็ว
เอาเข้าบ้าน
กลับเข้าบ้านลูก เร็ว
เดี๋ยวค่อยมาอีก
เอา เอา เอาน้องกลับเข้าบ้านเดี๋ยว
มาก็
ยกไปหนึ่งตะกร้าก็ได้ให้ ให้น้องกินข้างในอ่ะ
ตีลังกา
เดี๋ยว
มาก็ตีลังกา
ขอบคุณค่ะคุณผู้ชม <laughs> เพิ่งจะเลิกงานมา <laughs> พาลูกสาวกับลูกชายออกมา ออกมา <laughs> สูดอากาศนอกบ้าน อ่ะ กินหญ้า เห็นบอกว่าวันนี้วันหยุดเนาะ มาเอาน้องแล้วลูก บอกว่าวันหยุด พี่วิวมาเอา เอ่อ พาน้องออกมา เขาก็ เขาก็อยู่แถวนี้ใช่ไหมลูก กลางวันอะ
นะ
กลางวันอะ
ไม่ผมไม่เข้าเข้าไปหน้าบ้าน
แล้วก็เดินเหรอ
เดิน
แล้วก็เดินอ้อมมานี่เหรอ
ใช่แล้วก็ไปนู่นแล้วก็โดดขึ้นเหรอ
กระโดดไหน
โดดมันมีกำแพงตรงนี้
โอ้ อย่านะ
<laughs> มันโดดขึ้น
จัสมินเข้าบ้านแล้วเข้าบ้าน
แม่ผมเขาอุ้มด้วย
ฮะ
มันไม่มันไม่อยากเข้าให้เขาอีกสักแป๊บนึง
เหรอ
เราแบบ ลองถ้าต้องจริงๆอ่ะถ้าอยากเขาก็อยากเข้าไปจริงๆอ่ะต้องอุ้มเขาดูถ้าเขาแบบก็มันก็บาย
เหรอ
อะไรเงี้ยเขาจะไม่เข้าเขาไม่อยากเข้า
ก็ไม่อยากเข้าแหละอยากอยู่ข้างนอกตลอดเลย
มันมาคืออยู่ข้างนอกกันหมดมันคือ
<laughs> ไปเข้าบ้านไปลูกไปจัสมินเข้าบ้านไปแล้ว มาแล้วจะเดินไปไหน จะเดินไปไหนมามาเข้าบ้านแล้ว มันกินหญ้าเหรออ่ะกินซะ ไม่จะต้องทำกับข้าวลูก มาแล้ว กินอีกสักหน่อยอ่ะ กินอีกสักหน่อยนะลูกนะ ตอนนี้ จะไปทำกับข้าวให้หนูเอากินกินกิน อร่อยไหมลูกอร่อยไหม เดี๋ยวมามีปลูกใส่กระถางให้แล้วไป มันงามแล้วก็เอา เอาไปไว้ในบ้านหนูก็เก็บกินได้โอเค หญ้าพวกนั้นเยอะแยะเลย พอแล้วโอเค ขอบคุณค่าก่อนแล้วขอบคุณค่าจัสมินแล้วขอบคุณค่าก่อนขอบขอบคุณคุณผู้ชมหน่อยแล้วบอกคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จัสมินด้วยนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย จะเดินไปไหนจะเดินไปไหน ห้ามขึ้นต้นไม้นะ ขึ้นไปแล้วมามีแบบจับไม่ได้นะ หนูต้องนอนบนต้นไม้นะคืนนี้ <coughs> เจ้าหนูจัสมินเอ้ยคุณผู้ชม กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจัสมินปิ๊งปิ๊ง พี่มอคค่าขี้กลัว <laughs> ดมอะไรลูก อะไรเนี่ย นี่อะไร จัสมิน จัสมิน นี่อะไร ฮะ ดม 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 มันมันมันเป็นไร เป็นไรลูก เป็นไรเนี่ย เป็นไรหึแมว ร้องเหมียวก่อนเร็ว แมว ได้กลิ่นอะไรลูก มันเป็นยางใช่ไหม <laughs> มันเป็นยางใช่ป่ะ <laughs> มันเป็นยางใช่ไหมหึ แมวอะไรตลกจังเลย ไม่เอาไม่ขึ้นไป ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา no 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่เป็นแมวปีนป่ายขนาดนั้น ไม่เอา ไม่เอา โอ้ย no โอ้ อันนี้ อันนี้แบบเป็นแผล แสดงว่าคนสวนเนี่ยทำอันนี้ ทะลุเลยกำแพง แล้วมีไม่ขึ้นนะลูก ไม่เอา no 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 ไม่เอา ไม่เอา no no ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น no กินยาก็พอแล้วลูก โอเค อืม โอเค โอเค บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อนเร็ว เข้าบ้านนะลูก บ๊ายบายก่อนแล้ว นี่มอคค่าก็ไม่เห็นออกมาเลย <laughs> มอคค่าเอ้ย นั่ง นั่งดูน้องอยู่นั่นน่ะ ไปไหนแล้วล่ะ คอยสังเกตการณ์ว่าหล่อนจะทำอะไรบ้าง <laughs> ฮะ มอคค่าอยู่ไหน โอเค
ทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่
อืม
โอ๊ย
กินหญ้าอยู่ เล่นฟุตบอลใช่ไหม พี่วิวไปเล่นฟุตบอล มองพี่วิวแล้ว เล่นฟุตบอลปะ เมื่อก่อนเล่นฟุตบอลทุกวันตอนนี้ไม่เล่นเลย โอ้รักมีจริง ดอเดออะไรลืมหมดแล้วมั้ง
ฮะ
ไม่ได้เล่นนาน ร่างกายไม่แข็งแรงแล้ว ฟุตบอลกีฬาไม่เล่น ไม่เป็นไร
ไปจริงไปจริง เดี๋ยวแล้วไม่ได้แล้วอ่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะคุณผู้ชม อืม
เออน่ารัก
จ้าเตะมาใส่น้องน้องย่าน อืมโอเคเข้าบ้านเข้าบ้านจับเลย
เอา
เออนั่นแหละเข้าไปจับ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 เลย
มาแล้ว เอา
เข้าบ้าน
ไม่อยากเข้าแล้วนี่
มีมันเนี่ยไม่เอาไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นไปจับนี่ไม่ขึ้น จับไป
มันมาเข้าอะไร มันนี่แล้ว เฮ้ยมันมาเข้าอะไรนะตัวเล็ก
ไปเข้าบ้านค่ะเนี่ย ไปเรียกพอแล้วโอ้ขอบคุณคุณผู้ชม
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>